สนับสนุนโดย Magnolia Quality Development The Forestias The Land of Everlasting Happiness Life is always on เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่พารู้พารวยวันเสาร์ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพบกับผมอีกวันพฒาเพิ่งสุขและทีมงานเช่นเคย ซึ่งคุณผู้ชมยังแวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับในช่วงต้นปีแบบนี้มีแผนมีวางเป้าหมายอะไรอย่างไร สามารถมาแลกเปลี่ยนกันได้ผ่านช่องทางของ Facebook พารู้พารวยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นมาติดตามวิธีคิดในการบริหารห้างสรรพสินค้า ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในธุรกิจที่มีการแข่งขันที่รุนแรงมากๆทั้งในมุมของคู่แข่งที่เป็นห้างสรรพสินค้าด้วยกันเอง นอกเหนือจากนี้ก็จะมีคู่แข่งใหม่ๆ เช่นบรรดาช้อปปิ้งทางออนไลน์หรือว่าอีคอมเมิร์ซนะครับตอนนี้วิธีคิดในการที่ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ผมว่าน่าสนใจมากๆ จะเป็นจุดที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ วันนี้ก็มีกรณีศึกษาจากผู้บริหารจาก The Street ที่อยู่บนถนนรัชดา เขาทำธุรกิจตอนนี้ก้าวสู่ปีที่ หก แล้วนะครับ วิธีคิดนั้นจะเป็นอย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงจากในช่วงก่อนหน้านี้มากน้อยแค่ไหน ติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
โจทย์ใหญ่ของ The Street ในปีที่ผ่านมานะครับ นอกจากต้องเดินหน้าสร้างจุดขายจากจุดต่างการเป็น shopping mall ที่ต้องมีมากกว่าการจับจ่าย เพราะว่าต้องสู้กับศึก retail กับศูนย์การค้ามากมายในทำเลละแวกนี้ ซึ่งมีมากถึง ห้า แห่งภายในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตร ยังไม่รวมตลาดนัดเล็กใหญ่ทั้งกลางวันและช่วงเย็นที่ชิงกำลังซื้อ แล้วไหนจะพฤติกรรมคนหันไปช็อปผ่านอีคอมเมิร์ซโลกออนไลน์ที่ไม่ต้องออกจากบ้าน และที่หนักหนาที่สุดก็คือโควิดที่ทำให้ต้องปิดตัวไปถึง สอง เดือนด้วยกัน ยิ่งการมาเปิดเป็นน้องใหม่ในย่าน ต้องเจอกับโปรโมชั่นจากรายใหญ่ห้ำหั่นกันลดราคา ฉะนั้นกลยุทธ์หลักก็คือห้างร้านผู้เช่าต้องยิ่งแตกต่าง และถูกทำให้ชัดขึ้น The Street ต้องเป็นมากกว่าพื้นที่ช้อปปิ้ง เน้นการเป็น Third Place ให้คนมาใช้ชีวิตได้ทั้งวัน และย้ำความได้เปรียบที่เหนือกว่าแห่งอื่น คือการเปิดทั้งคืน ที่นี่เป็น shopping mall แห่งแรกนะครับที่เขาเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อหวังเจาะตลาดคนทำงานเลิกดึก และตามพฤติกรรมที่ไม่ยึดติดกับช่วงเวลา หรือผู้ที่ต้องติดต่อกับประเทศในซีกโลกตะวันตก เป็นขวัญใจให้กับคนกลางคืนหลังจากที่อื่นนั้นปิดหมดแล้ว ที่เห็นชัดที่สุดก็คือบริการ courier นะครับ The Street เขาเป็น logistic hub ใจกลางเมืองที่รวมขนส่งพัสดุมากที่สุด มีขนส่งเอกชนรายหลักครบทั้ง หก เจ้า รวมทั้งไปรษณีย์ไทยที่มาเปิดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอบโจทย์กับยุคนี้ มีศูนย์รวมกิจกรรมที่หลากหลายตามไลฟ์สไตล์คนเมืองคนรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีจิมมวยไทย มีสตูดิโอเต้น มีบริการความงามและสุขภาพ ไปจนถึงห้องซ้อมดนตรีที่ไม่มีเวลาปิดเช่นเดียวกัน ยังมี Co-working Space ให้ทำงานพบปะติวหนังสือ ให้ใช้บริการแถมฟรี Wi-Fi หรือจะห้องประชุมแบบให้เช่า ไปจนถึงที่ให้งีบหลับก็ยังได้ นอกจากนี้ก็ยังมีฟู้ดแลนด์นะครับที่ดึง traffic เป็นสัญลักษณ์ของซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไม่มีการปิด และร้านอาหารคาเฟ่รวมพื้นที่ที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มากถึง แปดพัน ตารางเมตรนะครับ ตามคอนเซปต์ Sip Walk Talk Share เช้ายันค่ำที่ The Street นั้นสร้างมาตลอด ห้า ปี เพื่อเป็นที่ hangout ให้อยู่ในใจของผู้บริโภคครับ
เราจะเน้นเป็นศูนย์การค้าที่จะต้องพาตัวเองมาใช้บริการที่นี่ ไม่ว่าจะพาตัวเองมากินนะครับ หรือว่าจะพาตัวเองมาออกกำลังกายที่นี่นะครับ หรือจะพาตัวเองมาใช้บริการตั้งแต่หัวจรดเท้าทำผมทำเล็บทำฟันแต่งหน้าหรือว่ากายภาพหรือเป็นคลินิก เพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยเน้นร้านเรื่องของช้อปปิ้งมาก แต่สิ่งที่เราจะเน้นก็คือเน้นเรื่องที่ต้องพาตัวเองมาใช้บริการที่นี่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราจะค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่นเขาคือเป็นเรื่องของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเมื่อศูนย์การค้าทุกอย่างปิดหมดละ แต่ที่เนี่ยยังเปิดอยู่ ถ้าเราหิวเราก็มากินได้ เราอยากออกกำลังกายก็มาได้ อยากจะส่งสินค้าไปรษณีย์ไทยก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากจะมาซื้อยาก็มาติดต่อได้ที่ร้านฟาร์แมกนะครับ เราจะมีร้านที่บริการอยากจะนั่งคุยงาน หรือจะนั่งเสนองาน หรือจะมานั่งที่จะปรึกษาหารือกัน ก็คือจะมีสตาร์บัคก็ยังเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกัน เพราะฉะนั้นคือบนศูนย์การค้าบนถนนเส้นนี้เราคิดว่าเราไม่ได้แข่งกับคนอื่นเลยนะครับ เรามีจุดขายของเราที่ชัดเจนนะครับสำหรับตัวศูนย์การค้าเดอะสตรีทที่อยู่บนถนนเส้นนี้
โดยปีที่ ห้า ของ The Street นั้นปัจจุบันก็มีผู้เช่าอยู่ที่ราว แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาก็มี traffic ราว สองถึงสองหมื่นสองพัน คนต่อวัน เป็นตัวเลขเฉลี่ยที่ rebound กลับมาราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงก่อนโควิด โดยชี้ว่าการไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวจีนที่ยึดถนนรัชดาเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนั้น ไม่กระทบกับรายได้มากนัก โดยล่าสุดก็ได้เสริมให้มีพื้นที่สำหรับทั้งครอบครัว ให้เด็กได้เรียนรู้อย่างมิวเซียมวิทยาศาสตร์กลางเมืองแห่งแรกของอพวช ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า retail สมัยนี้ต้องมีร้านอาหาร magnet ที่นี่ก็มีร้าน Exclusive อย่างเช่นเอราเมงหรือว่าร้านราเมงข้อสอบ ร้านอาหารไทยครัวอัปสร ร้านโซอาเซียนที่รวมเมนูอาเซียนครบทุกชาติ จนถึงร้านแบบ Night Life และโซนอาหารที่มีถึง สาม ชั้น คิดเป็นพื้นที่หมวดอาหารมากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร แล้วก็ยังมีพื้นที่จัดอีเวนต์ได้หลายรูปแบบนะครับ ทั้งชั้นล่าง หอชั้นบน พื้นที่ที่เป็นแบบสนามกีฬา หรือจะเป็นดาดฟ้า outdoor รวมทั้งบริเวณด้านหน้าห้าง ซึ่งเป็นพื้นที่หน้ากว้างติดถนน ใหญ่เป็นที่สองในกรุงเทพ ก็ใช้จัด music event หรือตลาดนัดเป็นประจำ โดย facility ที่เขารองรับช่วงกลางคืนได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งร้านอาหารไปจนถึงห้องน้ำ ส่วนที่จอดรถที่มีตอนนี้ หนึ่งพัน คัน แต่ในวันหยุดนั้นก็สามารถขยายไปใช้พื้นที่จอดของอาคาร ซี ดับเบิลยู Tower ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามได้เพิ่มอีกเท่าตัว
แล้วเราก็จะมีส่วนที่เราวางแผนของเราไว้นิดนึงว่าเราอาจจะมีทางเชื่อมเราจะเชื่อมไปทาง Big C ด้วย
อืม
นะครับเรามีแผนว่าจะเชื่อมไปที่โครงการ Big C นะครับแล้วเราก็อาจจะมีการก่อสร้างอาคารเพิ่มอีกนิดนึงคือปรับอาคารให้มันด้านหน้านะครับบนพื้นที่ด้านหน้า
อืม
นะครับในแผนของปีหกสี่ก็จะมีประมาณนี้
ก็จะเป็น partner กันเลยกับ
ไม่ที่ก็เป็นที่ของเราเนี่ยแหละแต่เราจะปรับอาคารซึ่งกำลังมองว่าอาคารนี้ทั้งอาคารอาจจะเป็นเรื่องของยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นอาหารหมดเลยก็ได้
อ๋อ ครับ อาครับ
เพราะตอนนี้อาหารได้รับความนิยมค่อนข้างดีมาก ครับ
เป็นสิ่งที่ตัวชูของของตัว
ใช่ก็คือเราชูอยู่แล้วปกติเราก็ชูเรื่องของอาหารอยู่แล้วนะครับซึ่งเราเชื่อว่าคือ คืออาหารเนี่ยสั่งออนไลน์ก็มีแต่สังคมของคนไทยอ่ะชอบนั่งกินด้วยกัน
ครับ
ชอบพูดคุยชอบชอบเจอกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่เราดูเทรนด์อ่ะก็ยังไปได้อยู่
ครับ ครับ
แต่ตัวพื้นที่ที่เป็นช้อปปิ้งจริงๆอ่ะก็จะค่อนข้างลดลงไปเรื่อยๆ
และตลอดปีใหม่เดือนนี้นะครับก็มีแคมเปญกระตุ้นกำลังซื้อ มี loyalty โปรแกรมให้ลูกค้าได้ทำกิจกรรม มีฟรีคอนเสิร์ตที่ดึงศิลปินเจาะกลุ่มนักเรียนและวัยรุ่น ถือเป็นโจทย์ที่ท้าทายนะครับสำหรับ retail และ shopping mall แทบทุกแห่ง เพราะว่าวันนี้ก็นับว่าเป็นขาลง จนถึงบางที่นั้นอาจจะติดลบด้วย แต่การเจอโจทย์ยากตั้งแต่เปิดตัวเมื่อ ห้า ปีก่อน ก็อาจเป็นจุดแข็งให้กับ The Street สู้ด้วยความต่าง ความกล้า position ที่ไม่เน้นกำลังซื้อจากขาช็อป โดยที่ผ่านมาก็ประเมินนะครับว่าเป็นกลยุทธ์ที่มาถูกทาง เห็นได้จากผู้เช่าที่รักษาระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เสมอ และก็ตอบรับเทรนด์อนาคต ตอกย้ำให้ถนนรัชดาที่ไม่หลับไหล รองรับการเป็น New ซี บี ดี หรือย่านธุรกิจใหม่ใจกลางเมืองแห่งนี้ครับ สมศักดิ์นายชัยนาทถ่ายภาพ รัตภูมินินสิริ รายงาน
จะเห็นนะครับว่าการแข่งขันในธุรกิจห้างสรรพสินค้า นับจากนี้เป็นต้นไปจะมีการแข่งขันที่ดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆครับจุดที่น่าสนใจในวิธีคิดของผู้บริหารของ The Street ก็คือว่าเขาไม่ได้เน้นการขายสินค้าเพียงเดียวครับเขาเน้นเรื่องการจัดกิจกรรมร่วมกันในพื้นที่ส่วนกลาง ซึ่งถ้าหากว่ามีการเกาะกระแสเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงไปของคนรุ่นใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการออกกำลังกายการทานอาหาร ถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โอกาสประสบความสำเร็จนั้นมีแน่นอนนะครับแล้วกลายเป็นจุดเด่นกลายเป็นจุดขายของห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นะครับเอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามวิธีคิดของผู้บริหารที่ผลิตกล้วยทอดแล้วก็ส่งไปที่ร้านสะดวกซื้อตอนนี้เขาประสบความสำเร็จอย่างมากช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย Wisdom X-Cash ชีวิตสมาร์ท ฉลาดใช้โหลด X-Cash The Strand Essentially More
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของพารู้พารวยครับ มีธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจมากครับคุณผู้ชม คือผู้ผลิตกล้วยทอดกรอบ แล้วก็ส่งไปตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ จุดเริ่มต้นของเขาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้เขาประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าวิธีคิดของเขาไม่ได้เติบโตเพียงแค่คนเดียว แต่ว่าสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วย ติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
กล้วยกรอบรสชาติดั้งเดิมที่ได้รับคำสั่งซื้อเข้ามามากกว่าหนึ่งล้านหกแสนห่อ เพื่อนำไปแจกเด็กๆในช่วงวันปีใหม่นี้นะครับทำให้กลุ่มสตรีพัฒนากล้วยน้ำว้าไทยของบริษัทสยามบานาน่าจำกัดต้องเร่งมือในการผลิตจากเดิมที่เคยผลิตส่งร้านสะดวกซื้ออยู่แล้วก็ต้องจ้างงานคนในชุมชนเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้ทันตามเวลาที่กำหนดครับจากการพูดคุยกับพนักงานก็ทราบมาว่าคนในชุมชนที่นี่ส่วนใหญ่จะมีอาชีพทำเกษตรกรรมมีรายได้เพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้น แต่ตั้งแต่โรงงานแห่งนี้เปิดมานะครับคนในชุมชนส่วนใหญ่ก็ได้ใช้เวลาว่างนอกฤดูการทำนามามีรายได้เสริมเพื่อการผลิตกล้วยส่งให้กับร้านสะดวกซื้อและก็ส่งขายตามที่ต่างๆโดยที่นี่เขาก็จะแยกกันเป็นแผนกเลยนะครับตั้งแต่การผสมเครื่องปรุง การนำกล้วยไปชั่งน้ำหนักเพื่อบรรจุการซีลถุงไปจนถึงการแพ็คใส่กล่องส่งลูกค้า และจากอาชีพเสริมปัจจุบันก็ได้กลายเป็นอาชีพหลักที่ทำให้พวกเขามีรายได้เพิ่มและมีเงินใช้จ่ายในครอบครัวทุกเดือนครับ
แต่ก่อนป้าก็ทำนา
ทำนารายได้เป็นไงบ้างครับ
ฮะ ทำนามันก็นานปีนึงก็ได้หนเดียวก็ไม่ค่อยดี
อืมแล้วทำไมเราถึงได้มามาทำกล้วยที่เนี่ยครับ
เออเขาตั้งแต่เขาเปิดโรงงาน พศ สี่ศูนย์อ่ะก็เขามาทำ ก็กล้วยเราก็ทำได้ทุกทุกวันนะตอนนั้นนะทำดีด้วยได้ทุกวันได้เยอะเราก็ได้ไปกินไปใช้กันตรงนี้แหละนาก็ ปีหนึ่งมีหนเดียว
เดิมทีเขามีอาชีพทำนานะคะ เมื่อก่อเมื่อเริ่มก่อตั้งกลุ่มสตรีพัฒนากล้วยน้ำว้าไทยขึ้นมา เขาก็เหมือนว่าเอ่อลองมาทำงานที่นี่ดู แล้วก็คือกลุ่มของเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆ จนเติบโตทุกวันนี้เป็นบริษัทสยามบานาน่านะคะ ก็เอ่อสร้างรายได้ให้ชุมชนก็คือรายได้ของ เอ่อเอ่อชาวบ้านที่นี่เอ่อเพิ่มมากขึ้น พนักงานก็เมื่อก่อนมี สี่ห้า คน เอ่อก็พัฒนาเป็น สิบ คน ปัจจุบันมีประมาณ เอ่อ สามสิบ คน รายได้มีสามส่วนนะคะ เป็นรายได้เหมาจ่าย ก็คือบรรจุกรอกนี่จะเป็นรายได้เหมา แล้วก็มียังยังไซโลนี่เป็นรายรายได้รายวัน แล้วก็มีฝ่ายตลาดฝ่ายบัญชีอย่าง คิว ซี นี่มีเป็นเงินเดือนค่ะ ก็ค่าแรงก็เป็นค่าแรงขั้นต่ำ
สำหรับการจ้างงานในโรงงานแห่งนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับในการกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนเท่านั้น เนื่องด้วยมีอยู่หลายจังหวัดทั่วประเทศนะครับที่ส่งกล้วยแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นที่กาญจนบุรี น่าน และเพชรบุรี จึงทำให้สมาชิกเครือข่ายได้มีรายได้จากการส่งขายกล้วยทอด เพื่อนำมาปรุงและแพ็คถุงที่โรงงานแห่งนี้ โดยในแต่ละเดือนนะครับสมาชิกเครือข่ายก็จะต้องส่งกล้วยที่ทอดแล้วกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม ให้กับโรงงานเพื่อบรรจุถุงส่งตามร้านสะดวกซื้อ สำหรับจุดเริ่มต้นของการทำขนมกล้วยกรอบที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ คุณจินตนาสะสำอางบอกครับว่า ตัวเธอนั้นได้เรียนจบจากคณะวิทยาศาสตร์อาหาร หรือฟู้ดไซน์มา จากนั้นก็ได้กลับมาทำงานที่บ้าน ก็ได้คิดหาทำอาหารเพื่อส่งขายสู่ท้องตลาด และพบนะครับว่าวัตถุดิบรอบๆตัวที่มีอยู่มากก็คือกล้วย จึงได้มีการนำความรู้ที่เรียนมานะครับมาเพิ่มมูลค่ากล้วยในพื้นที่ คุณจินตนาลองผิดลองถูกอยู่นานนะครับ จนได้มาพบกับการทำกล้วยกรอบรสชาติต่างๆ จนกระทั่งได้ออกบูธนะครับตามงานหลายต่อหลายแห่ง ก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น จนสามารถพัฒนาคุณภาพและรสชาติให้กลายเป็นสินค้า โอท็อป และจนล่าสุดนี้ก็ได้ส่งขายในร้านสะดวกซื้อชื่อดังอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น ก็เลยทำให้มีออเดอร์ประจำสัปดาห์ละ หนึ่งพัน กล่อง เป็นยอดขายที่นับว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยครับ
เราก็ต้องพัฒนาตัวสินค้าเราให้ได้มาตรฐาน อันดับแรกเลยคือพอเราเราผลิตสินค้าแล้วนี้มีช่วงมีโอท็อปมาค่ะมีโอท็อปเราได้คัดสรรโอท็อปห้าดาวของจังหวัดนะคะเขาก็เปิดโอกาสให้เราไปจำหน่ายที่เมืองทองนะคะพอไปจำหน่ายที่เมืองทองทีนี้ฝ่ายการตลาดบริษัทต่างๆเขาก็เข้ามานะคะเซเว่นเขาก็เข้ามาคุยเขาเห็นเราขายดีตอนนั้นนะคะเราก็ต้องมีการพัฒนาสินค้าของเราให้ได้มาตรฐานกำลังการผลิตพอที่จะที่ที่จะส่งให้เขาได้อย่างเงี้ยค่ะก็ปีปีนี้ค่ะก็ได้ออเดอร์พิเศษมานะคะของปออตอทอมาล้านหกแสนซอง เราก็ เราก็แบ่งงานให้กับชุมชนคือชุมชนปกติทำปกติอาทิตย์ละครั้งที่เขามาส่งเราอะนะคะกลุ่มสมาชิกอะตอนนี้เขาต้องเร่งเร่งส่งให้เราอาทิตย์ละสองเที่ยวสามเที่ยวอะไรเงี้ยก็เหมือนกระจายเพิ่มรายได้ให้เขาไปอีก
ธุรกิจกล้วยกรอบของคุณจินตนาที่ประสบความสำเร็จขนาดนี้นะครับ แน่นอนว่าอีกด้านหนึ่งก็สามารถสร้างรายได้เพิ่มให้กับคนหลายๆกลุ่ม ทั้งคนในชุมชนเอง และคนในเครือข่ายกลุ่มสตรีพัฒนากล้วยน้ำว้าไทย ซึ่งล่าสุดคุณจินตนายังจะได้มีการส่งเสริมให้ชาวเขาได้มาปลูกกล้วยแทนการปลูกฝิ่นที่ผิดกฎหมายอีกด้วย เพื่อนำมาส่งเป็นวัตถุดิบให้กับโรงงานของเธอครับ
คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าที่นี่นั้นมีวิธีคิดที่น่าสนใจมากๆนะครับเขาไม่ได้เน้นการเติบโตเพียงแค่คนเดียวแต่ว่าอยากให้คนในชุมชนนั้นเติบโตไปพร้อมกันก็เป็นการตอบแทนคืนสู่สังคมรูปแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าคนในชุมชนนอกจากจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วมีโน้ตฮาวมากยิ่งขึ้นนะครับและสิ่งที่สำคัญคือเลิกการปลูกฝิ่นแล้วก็หันมาปลูกกล้วยตัวนี้คือจุดที่สำคัญมากๆและการผลิตกล้วยทอดกรอบส่งให้กับร้านสะดวกซื้อมองด้านหนึ่งเนี่ยนะครับโอกาสสูงมากก็จริงแต่สิ่งที่เขาต้องทำให้ได้คือรักษามาตรฐานวันนี้เขาทำได้แล้วก็เลยประสบความสำเร็จอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้แหละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูวิธีคิดน่าสนใจมากๆนะครับมีการปลูกไม้มีค่าไม่ว่าจะเป็นไม้สักไม้พยุงรอบๆคันนาช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามครับ
สนับสนุนโดย Mulberry Grove คอนโดที่ออกแบบเพื่อทุกเจเนอเรชัน ที แอนด์ บี Media Global Vibrate Happiness บริษัท ผักด็อกเตอร์ หนึ่งเก้าเก้าสาม จำกัด
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของพารู้พารวยครับผู้ชมครับวันนี้มีกรณีตัวอย่างอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูน่าสนใจมากๆนะครับเป็นพื้นที่คันนาของคุณลุงทรงเดชนะครับที่น้อมนำเอาพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาประยุกต์ใช้นะครับตามทฤษฎีนะครับก็คือการทำให้เกษตรกรรมนั้นมีความยั่งยืนนั่นเองนะครับตามหลักแนวความคิดคือปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างครับสำหรับในช่วงนี้พาผู้ชมมาติดตามวิธีคิดของคุณลุงทรงเดชที่มีการปลูกไม้มีค่ารอบๆคันนาจนกระทั่งได้ชื่อว่าเป็นคันนาทองคำครับติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
อ้าวคุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ผมเดินแปลงคุณลุงเนี่ยเห็นต้นไม้ใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยน่าจะเป็นไม้เศรษฐกิจทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับแน่นอนครับผมก็ถือ
โอ้แล้วทำไมปลูกแต่ต้นใหญ่ๆอะครับ
คือคือเราปลูกไว้เพื่อลูกหลานหินหล่อนที่มันเกิดมาเดี๋ยวนี้ ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นไม้เศรษฐกิจแล้วก็ประกันเงิน กู้ธกสได้ตรงนี้เออเป็น
อ๋อเป็นเป็นเป็นประกันด้วย
เงินในที่เราเอาไม้ไป กู้เงินเนี่ย
อืม
เราแค่เอาไม้ไปประกันมันก็ได้ออกมาใส่ระบบการเกษตรทุกอย่างเลยแล้ว
อ๋อ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนจะเป็นแค่ต้นไม้ธรรมดาธรรมดาจะมีมูลค่ามากมายขนาดที่นำไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันการขอสินเชื่อในการทำเกษตรได้ ซึ่งคุณลุงทรงเดชบุญอุ้มเกษตรกรที่บ้านหินลับศิลามงคล ตำบลหนองสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู ได้ปลูกไม้มีค่าเอาไว้ ทั้งไม้สักและไม้พยูงในพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่ ซึ่งไม้เหล่านี้เมื่อเติบโตเต็มที่ก็จะสร้างมูลค่ามหาศาลให้กับผู้ปลูก ทั้งการนำไปแปรรูปขายและการนำไม้มาสร้างบ้านไว้ใช้เอง อีกทั้งไม้เหล่านี้ยังมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามการเติบโตของต้นไม้ ลุงทรงเดชจึงเลือกที่จะปลูกแซมตามคันนา จนเกิดเป็นคันนาทองคำที่เพิ่มมูลค่าให้กับพื้นที่ ลุงแล้วไม้ผลอย่างอื่นไม่ปลูกเหรอครับ
มีครับทุกอย่างจะจะพาไปดูทุกอย่างมีไม้ผลทุกอย่างกล้วยอ้อยทุกอย่างของคันธนาทองคำ
ที่แปลงนี้ไม่ได้ปลูกแค่ไม้มีค่าเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ด้วยเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ ลุงทรงเดชจึงนำหลักการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ อย่างแรกคุณลุงก็จะมีการปลูกต้นไม้ที่กินได้ เช่นกล้วย มะละกอ ขนุน มะพร้าวน้ำหอม อย่างที่สองปลูกไม้เพื่อทำเครื่องใช้สอยในครัวเรือน เช่นต้นไผ่ที่ปลูกไว้รอบๆคันนา อย่างที่สามปลูกไม้เศรษฐกิจเพื่อใช้สร้างบ้าน เช่นต้นสัก ต้นพยูง ซึ่งการปลูกป่าสามอย่างก็จะเกิดประโยชน์สี่อย่าง ที่จะทำให้ระบบนิเวศดินและน้ำกลับมาอุดมสมบูรณ์นั่นเองครับ จากความสำเร็จในการทำเกษตรของลุงทรงเดช ซึ่งเป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่าไร่นาชุมชนแบบยั่งยืน จังหวัดหนองบัวลำพู ก็ทำให้สมาชิกในกลุ่มหลายคนสนใจ และเดินตามรอยลุงทรงเดช จนทำให้ทุกวันนี้ชีวิตความเป็นอยู่ของสมาชิกหลายครอบครัว มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ที่นาก็มีปลูก ข้าว แล้วก็ปลูกทำสวนป่านี่แหละ ก็ปลูกตามคันนาปลูก ไม้พะยูงไม้ประดู่ที่อยู่ตามบ้านไม้พื้นบ้าน ก็มีไม้ ผลมะม่วง กล้วย แล้วก็ไผ่ ก็ปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกตามกำลัง มี
กว่าจะมาเป็นการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างที่สร้างรายได้ให้กับหลายครอบครัวแบบนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนหน้าคือเกษตรกรกลุ่มนี้ไม่มีเงินทุนในการพัฒนาแปลงเกษตรของตัวเอง มีแต่การทำเกษตรแบบพืชเชิงเดี่ยวที่สร้างรายได้ปีละครั้งเท่านั้น ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกษตรกรกลุ่มนี้ก็ได้รับเงินกู้ยืมจากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรอนุรักษ์ป่าไม้ และมีการทำเกษตรแบบผสมผสาน เพื่อให้เกิดรายได้ตลอดทั้งปี ซึ่งในระยะเวลา ห้า ปีต่อมา เกษตรกรกลุ่มนี้ก็ได้ชำระเงินคืนกองทุนฟื้นฟูจนครบ หลังจากการเข้าช่วยเหลือของกองทุนฟื้นฟู เกษตรกรกลุ่มนี้ก็ได้เปลี่ยนแนวความคิด ให้คนอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน มีความรู้สู่การปฏิบัติในการบริหารจัดการป่าที่ถูกต้อง คุ้มค่ากับการลงทุน และสมาชิกยังสามารถขยายการอนุรักษ์ป่าไม้ในชุมชนได้อย่างยั่งยืน มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น มีอาชีพเสริม และเกิดความสามัคคีกันในหมู่สมาชิกครับ
ขอบคุณวิธีคิดดีๆจากคุณลุงทรงเดชด้วยนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าการทำเกษตรแบบนี้อาจจะใช้เวลานานพอสมควรถึงจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ เพียงแต่ว่าผมว่าคุ้มคุ้มแน่ๆนะครับ เพราะว่าไม้มีค่าไม่ว่าจะเป็นไม้สักไม้พยุงอนาคต ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับ มูลค่ามันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณลุงทรงเดชมากนะครับ ส่วนวันนี้ครับเวลาของรายการหมดลงแล้วคุณผู้ชมแวะเข้ามาคุยกันได้ครับผ่านช่องทางนี้ Facebook พารู้พารวยครับฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับเอาละฮะเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ